สวัสดีค่ะ พบกับ Tanoshi Nihongo ภาษาญี่ปุ่นแสนสนุกกันอีกแล้วนะคะ และวันนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ยังคงมีความรู้ภาษาญี่ปุ่นมานำเสนอกันเช่นเคยนะคะ ช่วงนี้นะคะพี่ต้องขอโทษด้วยเนาะเว้นเรื่องของการออกคลิปไปนานนิดนึงนะคะ พอดีช่วงนี้ยุ่งๆนะคะ
ごめんなさい。
ไม่มีเวลาในการทำคลิปสักเท่าไหร่นะคะ แต่ยังไงก็จะพยายามหาเวลามาทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะคะ และวันนี้นะคะพี่จะมาอธิบายเกี่ยวกับ คำกริยาภาษาญี่ปุ่นนะคะคำกริยาภาษาญี่ปุ่นเราจะพูดว่าโดชิ
動詞。
จริงๆนะคะในแต่ละคลิปเนาะมันก็จะมีแทรกคำกริยาไว้นะคะในหลายๆตัวนะคะ ถ้าใครดูมาในทุกๆคลิปหรือหลายๆคลิปที่เราทำขึ้นมานะคะ ก็จะได้รู้จักคำกริยามาแหละกันบ้างแล้วเนาะแล้ววันนี้นะคะพี่จะมาสอนในเรื่องของพื้นฐานของคำกริยานะคะ ว่าคำกริยาของภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเขาแบ่งกลุ่มหรือแบ่งประเภทยังไงบ้างนะคะ เป็นการปูพื้นฐานคร่าวๆเนาะเพราะว่าคำกริยาเนี่ยเราเจอทุกคลิปอยู่แล้วในแต่ละคลิปนะคะ จะได้เป็นข้อสังเกตนะคะ เวลาที่เราเจอคำกริยาว่าคำกริยาเนี่ยเป็นคำกริยาประเภทไหนหรืออยู่กลุ่มไหนนะคะ จริงๆแล้วนะคะอีกเหตุผลหนึ่งที่พี่ทำคลิปนี้ขึ้นมาก็คือมีน้องคนหนึ่งเข้ามา คอมเมนต์ไว้ว่าอยากจะให้พี่ ทำคำศัพท์ที่ใช้บ่อยเกี่ยวกับคำกริยาบ้างนะคะ ดังนั้นก่อนที่จะไปทำคำศัพท์ตรงนั้นนะคะ ก็อยากให้ทุกคนรู้จักพื้นฐานของคำกริยาภาษาญี่ปุ่นก่อนนะคะ เวลาที่เราเห็นคำกริยาหรือคำศัพท์นั้นๆแล้วเนี่ยเราจะได้รู้ว่าคำศัพท์อันเนี้ยมันอยู่ประเภทอะไรหรือมันอยู่กลุ่มอะไรนะคะ และอีกเหตุผลหนึ่งที่สำคัญก็คือตัวพี่เองเนี่ยก็ได้ทบทวนไปในตัวด้วยนะคะ เพราะว่าพี่เองก็เรียนมาตั้งนานแล้วนะคะ มันอาจจะมีหลงลืมกันไปบ้างนะคะ การทำคลิปนี้พี่เองก็จะได้เป็นการทบทวนไปในตัวด้วยนะคะ โอเค พูดมากแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดู เข้าเนื้อหากันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูเรื่องของการแบ่งกลุ่มคำกริยากันก่อนนะคะคำกริยาในภาษาญี่ปุ่นนะคะ เขาจะแบ่งออกเป็นสามกลุ่มด้วยกันนะคะ และเหตุผลที่เราต้องรู้จักในเรื่องของการแบ่งกลุ่มของคำกริยาของภาษาญี่ปุ่นนะคะ เพราะเวลาที่เวลาเขาผันคำกริยาเนาะเราก็จะเขาจะมีหลักการผันของเขาอยู่ว่ากลุ่มหนึ่งผันยังไง กลุ่มสองผันยังไง กลุ่มสามผันยังไงนะคะ ถ้าเรารู้จักกลุ่มคำกริยานะคะ ก็จะทำให้เราผันคำกริยาได้ถูกต้องนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำกริยากลุ่มที่หนึ่งกันเลยเนาะกริยากลุ่มที่หนึ่งนะคะ เมื่อตัดมัดท้ายคำกริยาออกจะเป็นเสียงอีของวรรคนั้นๆนะคะอ่าเป็นยังไงนะคะ จริงๆในเรื่องของตาราง การออกเสียงนะคะ มันก็จะมีในแต่ละวรรคเนาะอะอิอุเอโอคาคิคุเคโคนะคะ ในในที่นี้คือจะเป็นส่วนของวรรคอิวรรคอิคืออะไร ก็คืออิคิชิจินิฮิมิริ
い、き、し、ち、に、ひ、み、り。
อ่าเพื่อให้เห็นภาพกว่านี้เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างของคำกริยากันนะอ่าตัวอย่างแรกเลยนะคะ I must แปลว่าพบเจอนะคะ มาดูคำว่าพอเราตัดมัดออกมันจะลงท้ายด้วยอิใช่ไหมคะ อันนี้ก็คือเป็นลักษณะของคำกริยากลุ่มที่หนึ่งอ่ามาดูต่อไปคาคิมัสคาคิมัสแปลว่าเขียนนะคะ ตัดมัดออกก็คือ เป็นคำลงท้ายของเขาจะเป็นคิใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะคำกริยาของกลุ่มที่หนึ่งเช่นกันนะคะ ต่อมาโอโยกิมัสแปลว่าว่ายน้ำนะคะ อันนี้จะลงท้ายด้วยกินะคะ พอตัดมัดออกแล้วเป็นออกเป็นเสียงขุ่นนะคะ ต่อมานะคะฮานาชิมัสอันนี้ตัดมัดออกแล้วจะเป็นชินะคะ จะนี้แปลว่าพูดหรือเล่านะคะ ต่อมามาจิมัสมาจิมัสแปลว่ารอคอยนะคะ อันนี้จะลงท้ายด้วยจินะคะ ต่อมาชินิมัสชินิมัสนะคะจะแปลว่าตายนะคะ อันนี้ตัดมัสออกก็คือลงท้ายด้วยนินะคะโยบิมัสโยบิมัสจะแปลว่าเรียกนะคะ อันนี้ตัดมัดออกก็คือจะเป็นบินะคะ ก็คือฮิเติมเต้งๆข้างบนไปนะคะ เติมขีดสองขีดข้างบนไปจะออกเป็นเสียงขุ่นนะคะ ต่อมาโนมิมัสโนมิมัสจะแปลว่าดื่มเนาะตัวนี้ตัดมัดออกก็จะเป็นตัวมินะคะ แล้วก็โนริมัสโนริมัสจะแปลว่าขึ้นโดยสารขี่รถอะไรเงี้ยนะคะ ขี่จักรยานอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้พอตัดมัดออกก็จะเป็นรินะคะ ดังนั้นข้อสังเกตของคำกริยากลุ่มที่หนึ่งคือเมื่อตัดมัดออกแล้วคำข้างหลังเขาจะลงท้ายด้วยวรรคอินั่นเองนะคะ อันนี้คำกริยากลุ่มที่หนึ่ง อันนี้เดี๋ยวเรามาดูคำกริยากลุ่มที่สองกันบ้างนะคะ กลุ่มที่สองเนี่ยเมื่อตัดมัดท้ายคำกริยาออกแล้วจะออกเสียงเป็นเอกของวรรคนั้นๆอ่าวรรคเอกก็คือถัดออกจากมาจากวรรคอุนั่นเองนะคะ จะเป็นเอเคเซเทเนเฮเมเร
え、け、せ、て、ね、へ、め、れ。
เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างคำกริยานะ จะได้เข้าใจกันมากขึ้นนะคะ ตัวอย่างของคำกริยามาดูกันเลย คำแรกเลยนะคะโอชิเอมัสโอชิเอมัสจะแปลว่าสอนหรือบอก ตัดมัดออกจะลงท้ายด้วยเอนะคะเดคาเคมัสเดคาเคมัสจะแปลว่าออกไปข้างนอกนะคะ ตัดมัดออกจะเป็นตัวเคนะคะ ต่อมาอาเกมัสแปลว่าให้นะคะ อันนี้จะลงท้ายด้วยเคเติมเต้งๆออกเสียงเป็นขุนเป็นเกนะคะมิเซมัสมิเซมัสจะแปลว่าให้ดูนะคะ อันนี้ตัดมัดออกจะลงท้ายด้วยเซนะคะ ต่อมาเดมัสนะคะเดมัสจะแปลว่าออกนะคะตัดมัดออกก็คือเป็นเดเนาะก็คือเป็นเทนะคะ เติมตัวเต้งๆเข้าไปมันก็จะออกเป็นเสียงเดนะคะต่อไปนะคะเนมัสเนมัสจะแปลว่านอนตัดมัสออกไปจะเป็นตัวเนนะคะและต่อมาทาเบมัส ทาเบมัสจะแปลว่ากินหรือรับประทานนะคะตัดมัดออกไปก็คือจะเป็นตัวเฮเติมเต้งๆเข้าไปจะอ่านว่าเบนะคะ ต่อมายาเมมัสยาเมมัสแปลว่าเลิกหรือลาออกนะคะอันนี้ตัดมัดออกไปก็คือจะเป็นตัวเมนะคะ ต่อมาวาสุเรมัส วาสุเรมัสจะแปลว่าลืมนะคะตัดมัดออกก็คือ คำลงท้ายมันจะจะเป็นตัวเรนะคะเห็นไหมคะอันนี้คือเป็นคำกริยากลุ่มที่สองนะคะจะลงท้ายด้วยวรรคเอะเมื่อเราตัดมัดไปแล้วเนาะพอเห็นภาพกันอยู่นะคะ แต่ทีนี้นะคะคำกริยากลุ่มที่สองเขาก็จะมีลักษณะพิเศษ เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือกริยากลุ่มที่สองเนี่ยเมื่อตัดมัด ท้ายคำกริยาออกแล้วบางตัวจะออกเสียงอิ แต่ว่ามันเป็นคำกริยากลุ่มที่สองไม่ใช่กลุ่มที่หนึ่งนะคะมีด้วยกันทั้งหมดสิบสี่คำนะคะดังนั้นอย่าสับสนว่าคำกริยาพวกนี้เป็นคำกริยากลุ่มที่หนึ่งนะคะดังนั้นต้องจำสิบสี่คำนี้นะคะเพราะว่าบางทีเราเห็นเราอาจจะเข้าใจผิดคิดว่าเป็นคำกริยากลุ่มที่หนึ่งนะมีคำกริยาอะไรบ้างเรามาดูกันนะคะอ่ะคำแรกอาบิมัส อาบิมัสแปลว่าอาบน้ำนะคะอ่ะตัวที่สองอิคิมัส อิคิมัสแปลว่ามีชีวิตอยู่นะคะอันนี้ก็เป็นกลุ่มที่สองเหมือนกันอิมัส อันนี้แปลว่าอยู่ใช้กับสิ่งมีชีวิตจำได้ไหมคะที่เราเรียนไปอาริมัสกับอิมัสนะคะอิมัสนี่ก็คือเป็นกริยากลุ่มที่สองนะต่อมานะคะโอคิมัส โอคิมัสแปลว่าตื่นค่ะ ต่อมาโอจิมัส โอจิมัสแปลว่าตกหล่น ต่อมาโอริมัส โอริมัสแปลว่าลงรถนะคะ ต่อมาคาริมัส คาริมัสแปลว่าขอยืมนะคะอ่ามาดูตัวถัดไปกันเลยนะคะ และคำกริยาถัดไปที่เป็นกลุ่มที่สองนะคิมัส คิมัสตัวนี้แปลว่าสวมใส่นะคะสุกิมัส สุกิมัสตัวนี้แปลว่าเกินเลยอ่าต่อไปนะคะทาริมัส ทาริมัสแปลว่าเพียงพอ เดคิมัสเดคิมัสจะแปลว่าสามารถ นิมัส นิมัสตัวนี้จะแปลว่าต้มนะคะ ต่อมานะคะนิมัสอันนี้ออกเสียงเหมือนกันเลยเป็นการพ้องเสียงนะคะแต่คันจิคนละตัวนิมัสตัวนี้จะแปลว่าเหมือนหรือคล้ายนะคะต่อมามิมัส มิมัสนะคะตัวนี้จะแปลว่าดูนะคะดังนั้นต้องจำนะคะคำกริยาทั้งสิบสี่ตัวนี้จะเป็นคำกริยากลุ่มที่สองและถัดมานะคะ ก็มาดูคำกริยากลุ่มที่สามกันบ้างนะคะ คำกริยากลุ่มที่สามนะคะก็ง่ายๆนะคะจะมี สองตัวหลักด้วยกันก็คือชิมัสนะคะที่แปลว่าทำและคิมัสนะคะที่แปลว่ามานะคะนอกจากนี้ก็ยังมีคำนามที่เป็นอาการนามหรือคำคาตาคานะบวกคำว่าชิมัสนะคะแล้วก็คำกริยาผสมที่บวกกับคีมัสเนาะอ่าแล้วมันเป็นยังไงนะคะเพื่อจะเห็นภาพเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างคำกริยากันนะ อ่าตัวแรกนะคะก็คือชิมัสนะคะนี่แปลว่าทำ คิมัสแปลว่ามา คำนามที่บวกคำว่าชิมัสและเป็นคำกริยาก็คือตัวแรกนะคะตัวอย่างอันไนชิมัส ก็คืออันไนเป็นคำนามใช่ไหมคะบวกชิมัสเข้าไปกลายเป็นคำกริยาอันไนชิมัสจะแปลว่าแนะนำพาชมนำทางนะคะตัวอย่างคำถัดไปคือเซซึเมชิมัส เซซึเมชิมัสนะคะจะแปลว่าอธิบายเซซึเมแปลว่าการอธิบายบวกกับชิมัสนะคะมันก็เลยเป็นคำกริยาแปลว่าอธิบายนะคะตัดการออกไปต่อมาเบงเคียวชิมัสเบงเคียวชิมัสแปลว่าเรียนนะคะเบงเคียวคือการเรียนชิมัสนะคะเป็นรูปของการกระทำเนาะมันตอนนี้ก็เลยจะแปลว่าเรียนต่อมาชิโกโตชิมัส ชิโกโตชิมัสจะแปลว่าทำงานนะคะชิโกโตคือการทำงานนะคะต่อมาก๊อปปี้ชิมัส ก๊อปปี้ชิมัสคือการถ่ายเอกสารก็คือเอาคำคาตาคานะบวกชิมัสเข้ามาใช่ไหมคะตัวนี้ก็จะแปลว่าถ่ายเอกสารนะคะต่อมาเมโมชิมัส เมโมนะคะก็คือการจดบันทึก เติมชิมัสเข้าไปก็จะเป็นคำกริยาแปลว่าจดบันทึกนะคะและคำถัดไปนะคะโมเตคิมัส โมเตคิมัสจะแปลว่าเอามาอันนี้ก็คือจะบวกกับคิมัสเนาะโมเตะนะคะเป็นคำกริยาอีกคำกริยาหนึ่งทำเป็นรูปเตะนะคะแล้วตามด้วยคิมัสนะคะโมเตะคือแปลว่ามีอยู่ถืออยู่นะคะคิมัสแปลว่ามาดังนั้นสองคำนี้เอามารวมกันมันก็เลยจะแปลว่าเอามาถือเอามานั่นเองนะคะอันนี้พอจะเข้าใจคำกริยากลุ่มที่สามกันแล้วเนาะอ่าทีนี้เราได้รู้จักคำกริยาทั้งสามกลุ่มไปแล้วนะคะเราจะมาดูใน การหลักการผันคำกริยาให้เป็นรูปสุภาพกันบ้างนะคะ อ่าก่อนอื่นนะคะรูปสุภาพเนี่ยภาษาญี่ปุ่นเราจะเรียกว่าเทเนเคนะคะคือคำกริยารูปจบประโยคอย่างสุภาพแบ่งเป็นรูปต่างๆด้วยกันนะคะต้องบอกนิดนึงคำกริยารูปสุภาพก็คือคำที่ลงท้ายด้วยมัสด้วยเดสนะคะลงท้ายด้วยเดสจะเป็นคำนามใช่ไหมคะส่วนลงท้ายด้วยมัสก็คือจะเป็นคำกริยาทีเนี้ยพอเราจะทำเป็นรูปเทเนเคหรือเรารูปภาษาสุภาพเนี่ยมันก็จะแบ่งเป็นรูปปัจจุบันอนาคตแล้วก็อดีตใช่ไหมคะเรามาดูรูปปัจจุบันกับรูปอนาคตกันก่อนนะคะหรือเราเรียกว่าเกนไซเคนะคะ เป็นการแสดงการกระทำที่อยู่ในปัจจุบันหรืออนาคตหรือการกระทำที่เป็นกิจวัตรประจำวันแบ่งเป็นหนึ่งรูปบอกเล่ารูปบอกเล่าเราเรียกว่าโคเทเคนะคะอันนี้จะลงท้ายด้วยมัสนะคะแล้วก็รูปปฏิเสธนะคะฮิเทเคนะคะอันนี้จะลงท้ายด้วยมาเซนนะคะอันนี้ก็คือจะเป็นรูปสุภาพ ที่อยู่ในปัจจุบันหรืออนาคตหรือเป็นการกระทำที่เป็นกิจวัตรประจำวันนะคะ เวลาเราผันเราจะลงท้ายด้วย ます หรือ ません นะคะอ่ามาดูตัวที่สองนะ การผันกริยาเป็นรูปภาพตัวที่สองก็คือรูปอดีตนะคะ รูปอดีตเราจะพูดว่าคาโคเคนะคะ ก็แบ่งเป็นสองอันเหมือนกัน คือรูปบอกเล่ากับรูปปฏิเสธ ถ้าบอกเล่าปกติทั่วไปก็ลงท้ายด้วยมาชิตะนะคะ แต่ถ้าเป็นรูปปฏิเสธนะคะฮิเทเคก็จะลงท้ายด้วยมาเซนเดชิตะนะคะ ก็คือปฏิเสธก่อนมาเซนแล้วบ่งบอกของความเป็นอดีตเต็มเดชิตะเข้าไปนั่นเองนะคะ อันนี้พอเข้าใจกันอยู่นะคะ หลักการผันคำกริยาให้เป็นรูปสุภาพ มันก็จะแยกเป็นรูปปัจจุบันรูปอนาคตและรูปอดีตนะคะ อ่ะเรามาดูตัวอย่างคำกริยาที่ผันกันบ้างเนาะจะได้เข้าใจกันมากขึ้นนะคะอ่ากริยาแบ่งเป็นกลุ่มหนึ่งกลุ่มสองกลุ่มสามนะอ่าส่วนข้างบนก็จะแยกเป็นรูปปัจจุบันอนาคตและรูปอดีตนะคะ แล้วก็จะแยกย่อยลงมาเป็นรูปบอกเล่า รูปปฏิเสธนะคะอ่าเรามาดูตัวแรกคำว่าอิคิมัสอันนี้แปลว่าไปนะคะ ถ้าเรา ผันเป็นรูปปัจจุบันนะคะ รูปบอกเล่าเราจะพูดว่าอิคิมัส ถ้าเป็นรูปปฏิเสธเราจะพูดว่าอิคิมาเซน แล้วถ้าเป็นรูปอดีตล่ะอ่ารูปอดีตเราจะพูดว่าอิคิมาชิตะนี่คือไปแล้วนะคะอ่าถ้าเราเป็นรูปปฏิเสธเราจะพูดว่าอิคิมาเซนเดชิตะนะคะ ถ้าจะให้แปลก็คือไป ไม่ไป ไปแล้ว ไม่ไปแล้วนั่นเองนะคะอ่าแล้วมาดูตัวที่สองของคำกริยากลุ่มที่หนึ่งนะคะอ่าฮานาชิมัสฮานาชิมัสจะแปลว่าพูดหรือ เล่าใช่ไหมคะ อันนี้อ่าถ้าเป็นรูปปัจจุบันอนาคตนะคะ เป็นรูปบอกเล่าเราจะพูดว่าฮานาชิมัสถ้าเป็นรูปปฏิเสธจะเป็นฮานาชิมาเซน และในรูปอดีตนะคะ จะพูดว่าฮานาชิมาชิตะ รูปอดีตรูปปฏิเสธจะเป็นฮานาชิมาเซนเดชิตะนะคะ อันนี้คือของกลุ่มที่หนึ่งมาดูกลุ่มที่สองอ่าทาเบมัสทาเบมัสคือกินใช่ไหมคะทาเบมัสก็คือจะแปลว่ากินนะคะ อันนี้คือเป็นรูปปัจจุบันนะ บอกเล่า ถ้าบอกว่ารูปปฏิเสธล่ะ ก็จะเป็นทาเบมาเซนไม่กิน ถ้าบอกว่ากินแล้วก็จะพูดว่าทาเบมาชิตะ อ่านี่ถ้าจะบอกว่าไม่กินแต่เป็นรูปของอดีตก็เราจะพูดว่าทาเบมาเซนเดชิตะนะคะอ่าตัวที่สองของกลุ่มที่สองคือเนมัสแปลว่านอนเนมัสอันนี้คือจะนอนนะคะ หรือนอนอยู่นะคะ ก็อันนี้ก็คือเนมัสแต่ทีนี้ถ้าเป็นรูปปฏิเสธจะเป็นเนมาเซนนะคะ คือไม่นอน เนมาชิตะนอนแล้ว เนมาเซนเดชิตะก็คือไม่ได้นอนนะคะ อันนี้ไม่ได้นอนในรูปของอดีตนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะกลุ่มที่สามชิมัสแปลว่าทำเนาะชิมัสคือทำชิมาเซนไม่ทำ ชิมาชิตะทำแล้วชิมาเซนเดชิตะก็คือไม่ได้ทำก็คือเป็นรูปอดีตนะคะ และถัดมานะคะคิมัสนะคะแปลว่ามาคิมัสก็คือมาคิมาเซนไม่มา คิมาชิตะมาแล้วคิมาเซนเดชิตะไม่ได้มานะคะไอ้คือก็เป็นรูปปฏิเสธในอดีตนั่นเองนะคะโอเคไหมคะพอจะเข้าใจกันอยู่ไหมเอ่ยนะคะเมื่อกี้นะคะเราได้เรียนเรื่องของการแบ่งกลุ่มคำกริยาไปแล้วสามกลุ่มใช่ไหมคะแล้วก็อันนี้จะเป็นเรื่องของการผันคำกริยานะคะและถัดมานะคะเราที่เราจะมาเรียนกันวันนี้ นะคะคำกริยารูปพจนานุกรมนะคะคำกริยารูปพจนานุกรมคืออะไรนะคะก่อนอื่นเรามารู้ก่อนรูปพจนานุกรมภาษาญี่ปุ่นเราจะพูดว่าจิโชเค จิโชจะแปลว่าพจนานุกรมเคคือรูปลักษณะใช่ไหมคะอันนี้มันจะแปลว่ารูปพจนานุกรมแล้วพูดรูปพจนานุกรมคืออะไรนะคะรูปพจนานุกรมนะคะเป็นรูปพื้นฐานของคำกริยานะคะเป็นรูปที่ปรากฏในพจนานุกรมจึงเรียก กันว่ารูปพจนานุกรมนะคะซึ่งรูปพจนานุกรมเราสามารถใช้ในการเป็นภาษาพูดประโยคบอกเล่าได้ด้วยนะคะอ่าแล้วเรามาดูนะคะแล้วรูปพจนานุกรมเป็นยังไงนะคะหลักการผันคำกริยาให้เป็นรูปพจนานุกรมนะคะอ่ามาดูกลุ่มที่หนึ่งนะคะกลุ่มที่หนึ่งให้ตัดมัดออกแล้วจากเสียงอีให้เป็นเสียงอุของวรรคนั้นๆนะคะอ่ามาดู นะคะถ้าเราจะผันคำกริยาให้เป็นรูปอ่าพจนานุกรมนะคะอ่าคำแรกเลยคือ I must ก็จะเป็นอาอุ คาคิมัสจะเป็นคาคุ โอโยกิมัสจะเป็นโอโยกุ ฮานาชิมัสจะเป็นฮานาสึ มัจิมัสจะเป็นมัสึ ชินิมัสจะเป็นชินุ โยบิมัสจะเป็นโยบุ โนมิมัสจะเป็นโนมุ โนริมัสจะเป็นโนรุโอเคไหมคะสำหรับตัวอย่างก็คือหลักการง่ายของเขาก็คือถ้าเราจะผันเป็นรูปพจนานุกรมนะคะก็คือตัดมัดออกใช่ไหมคะจากเสียงอีก็ตัดเป็นวรรคอุเสียนะคะอันนี้ก็จะเป็นรูปพจนานุกรมแล้วนะคะซึ่งถ้าใครไปเปิด dictionary นะคะก็เวลาที่เราหาคำศัพท์นะคะเราก็จะเห็นว่าคำกริยากลุ่มที่หนึ่งนะคะก็จะลงท้ายด้วยวรรคอุนะคะอันนี้ก็เป็น หลักการผันคำกริยาอีกรูปแบบหนึ่งนะคะคือเป็นรูปพจนานุกรมนะคะอันนี้เป็นกลุ่มหนึ่งไปแล้วเรามาดูกลุ่มที่สองกันบ้างนะคะกลุ่มที่สองเหมือนกันนะคะให้ตัดมัดออกหลังตัวเอะหรือหลังตัวอินะคะให้เติมลุ นะคะให้เติมลุแทนนะคะก็อย่างที่บอกว่ามันจะมีคำกริยากลุ่มที่สองเนาะที่มีสิบสี่คำนะคะที่ลงท้ายด้วยเสียงอีแต่มันเป็นคำกลุ่มที่สองนะคะอ่ามีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันมะ เดมัสเดรุ เนมัสเนรุ ทาเบมัสทาเบรุ ยาเมมัสยาเมรุ อาบิมัสอาบิรุ อิคิมัสอิคิรุ อิมัสอิรุ สุกิมัสสุกิรุ ทาริมัสทาริรุอ่าเห็นไหมคะ อันนี้ก็ไม่ยากเลยนะคะ อันนี้ไม่ต้อง เปลี่ยนเสียงอะไรเลย ก็คือแค่ตัดมัดออกแล้วเติมรุเข้าไปนะคะอ่ามาดูกลุ่มที่สามกันบ้างนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะชิมัสสุรุ คิมัสคุรุ อันไนชิมัสอันไนสุรุ เซซึเมนชิมัสเซซึเมนสุรุเบงเคียวชิมัสเบงเคียวสุรุชิกุโตชิมัสชิกุโตสุรุก๊อปปี้ชิมัสก๊อปปี้สุรุเมโมชิมัสเมโมสุรุโมเตคิมัสโมเตคุรุ เห็นไหมคะ อันนี้ก็ไม่ยากนะคะสำหรับกลุ่มที่สามก็จำแค่สองตัวเนาะก็คือชิมัสเป็นซูรุคิมัสเป็นคุรุนะคะ เสร็จแล้วก็เอามาบวกกับคำนามข้างหน้าได้เลยนะคะ โอเคนะคะ วันนี้ก็ขอจบในเรื่องของการนำเสนอเกี่ยวกับคำกริยาไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะเป็นการปูพื้นฐานคร่าวๆ ก็หวังว่าทุกคนจะได้ทำความรู้จักคำกริยาภาษาญี่ปุ่นได้มากขึ้นและรู้จักคำกริยาภาษาญี่ปุ่นมากขึ้นด้วยนะคะ และวันนี้นะคะทางช่องของเรานะคะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะสนุกกับการเรียนภาษาญี่ปุ่น และใครที่ยังไม่ได้กดติดตามเราหรือ Subscribe เรานะคะ อย่าลืมติดตามช่องของเราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ เกี่ยวกับความรู้ภาษาญี่ปุ่นนะคะ และวันนี้นะคะโทเมสมายวิดีโอก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ คราวหน้าเราจะนำอะไรมานำเสนอ อย่าลืมติดตามกันค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ มาตาไอมาโช สวัสดีค่ะ
ありがとうございます。